ก็วันนี้จะมาเล่าเรื่องของมีคนไปนวดแล้วก็เกิดอาการไม่พึงประสงค์หลังจากการนวดเนาะซึ่งการนวดเนี่ยทำให้เกิดการบาดเจ็บได้อย่างไรเราจะได้มารู้ว่าวิธีการดูแลเบื้องต้นจากการนวดเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันว่าเอ๊ะมันเกิดจากอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็เรามีอาการปวดแบบนี้เราจะดูแลยังไงแล้วถ้าเผื่อเราได้รักษาโดยการบิดคอหรือจัดกระดูกต้นคอเนี่ยมันทำได้ไหมมันทำยังไงถ้ามันมีอาการไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นเราจะทำการแก้ไขอย่างไรสุดท้ายแล้วอาการปวดแบบนี้จำเป็นจะต้องไปจัดกระดูกไหมเรามาคุยกันแบบนี้ดีกว่า มีคำถามที่ในแฟนเพจเขาถามไว้เขาถามว่าเวลาปวดคอสิ่งที่เขาจะทำคือแบบนี้หักคอตัวเองแล้วก็เอามือดัดเพื่อนผมก็เป็นนะผมยังงงเลยทำไมเขากล้าทำวะอย่างนี้มีใครเป็นบ้างเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าการกดการทำแบบนี้ทำไมทำแล้วรู้สึกดีแต่ทำไมฉันต้องทำแบบนี้ทุกวันเลยเพื่อจะทำให้เรารู้สึกสบายอยู่ทุกวันทำไมไม่ดัดเสร็จแล้วก็จบไปพรุ่งนี้ไม่ต้องทำแล้วถ้ามันดีจริงพรุ่งนี้ก็ไม่ต้องทำมันหายแล้วสิแต่ว่ามันกลายเป็นพฤติกรรมที่เราจะต้องทำในที่ที่เราว่างหรือบางทีนั่งคุยกันอยู่ดีๆก็หักคอตัวเองเล่นเพื่อนคนอื่นก็งงเฮ้ยทำอะไรวะเนี่ยอะไรอย่างงี้มันเป็นอย่างนี้ครับเดี๋ยวอธิบายให้ฟังอย่างแรกคำว่าจัดกระดูกต้นคอให้มันมีเสียงดังก๊อกเนี่ยมันเกิดจากอะไรก็คือเสียงที่มันมาจากอะไรมันมาจากนี่มันมาจากข้อต่อเขาเรียกว่า facet joint มันจะเป็นข้อต่อข้างในเนี่ยมันจะมีน้ำอยู่แล้วก็มีเป็นข้อแบบเชื่อมกันพอเราเปิดออกจากกันนะหมุนออกจากกันปุ๊บมันจะมีแก๊สที่อยู่ข้างในน่ะออกมาพอมันปุ๊บออกมาเนี่ยมันจะไปกระตุ้นให้สมองเรารู้สึกได้โอ้มันมีการปล่อยแก๊สตรงนี้มันจะไปกระตุ้นให้ร่างกายหลั่งโอปิออยด์จำได้ไหมหลั่งโอปิออยด์ปุ๊บมันก็จะมีสารแห่งความสุขสารเสพติดของร่างกายมันไม่ใช่มันเป็นอนุพันธ์ของสารเสพติดนะแต่มันใช้ในการลดปวดครับเคยได้ยินมอร์ฟีนเคยได้ยินพวกอย่างนี้เนาะมันใช้ในการลดปวดพอมันใช้ในการลดปวดปุ๊บพอเราดัดปุ๊บเราจะรู้สึกว่าฟินมากเลยรู้สึกสบายเหมือนเวลาเราถูกนวดแรงๆเราจะรู้สึกฟินนะถ้านวดแรงระดับหนึ่งเราจะรู้สึกฟินแต่ถ้านวดแรงเกินไปเกิดการฉีกขาดเราจะอักเสบแล้วนะเหมือนกันเลยเวลาที่เราดัดคอถ้าเราดัดพอดีเพราะว่าเรารู้ไงเรารู้ว่าเราดัดแบบนี้เราไม่เจ็บหรอกเราหยุดเราทนได้นี่คือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกเสพติดมาละนี่อันดับหนึ่งทำไมถึงทำบ่อยอย่างที่บอกเมื่อกี้ก็ทำแล้วเรารู้สึกสบายไงเราก็เลยอยากทำแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรครับเวลาที่เราดัดคอไปอย่างเงี้ยคอเราอะสังเกตไหมมันจะถูกดัดข้างเดียวบ่อยๆข้างเดิมๆเนี่ยมันจะไปเยอะกว่าอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งจะไม่ค่อยไปแต่อีกข้างหนึ่งจะไปเยอะไอสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเขาเรียกว่า alignment ของมัน alignment ของมันหมายถึงข้อต่อของเขาเนี่ยมันจะถูกเคลื่อนออกไปจากเดิมนิดๆหน่อยๆค่อยๆเคลื่อนออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ดังนั้นเวลาที่ข้อต่อมันไม่อยู่ในลายของเขาที่เหมาะสมเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราจะต้องจัดให้ข้อมันกลับเข้ามาอยู่เพื่อจะทำให้เรารู้สึกดีขึ้นดังนั้นมันก็เลยจะรู้สึกว่าเวลาที่เราพอเราไม่จัดเราจะรู้สึกเมื่อยอยู่เรื่อยๆเลยเมื่อยคอจังเลยเดี๋ยวจัดอีกทีอ๋อหายแล้วเดี๋ยวสักพักนึงผ่านไปสัก 2-3 ชั่วโมงมาอีกแล้วเอาอีกทีแบบนี้นะครับมันจะวันหนึ่งสามารถทำได้หลายครั้งเลยนะแต่มันก็ขึ้นกับแต่ละคนว่ามีแก๊สอยู่ในข้อเนี่ยนะมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ มันจะกลับมาเร็วแค่ไหนแต่ละคนไม่เท่ากันเนาะถามว่ามันดีไหมมันก็มีงานวิจัยบอกว่าก็จัดได้ไม่ได้มีปัญหาเช่นเวลาที่เราดึงข้อนิ้วเนี่ยอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ย ข้อพวกนี้ก็ไม่ได้เสื่อมเร็วก็ทำได้อยู่นะครับแล้วก็รู้สึกสบายไหมก็ดีระดับหนึ่งแต่ว่าไอ้ต้นคอเนี่ยถามว่ามันจะเสื่อมเร็วไหมงานวิจัยระยะยาวเนี่ยเขาบอกว่าก็ยังไม่ได้มีหลักฐานชัดเจนว่าโอ้มันจะเสื่อมเร็วอะไรนะครับแต่ถ้าจะให้ดีกว่าคือทำให้กล้ามเนื้อที่ต้นคอเขาแข็งแรงจะดีกว่าแล้วไม่ต้องดัดมันจะดีกว่าแล้วก็จะทำให้เรามีอาการปวดคอน้อยกว่าแน่นอนว่าจริงๆแล้วเราควรจะต้องออกกำลังกายกล้ามเนื้อต้นคอชั้นลึกอ่ะซึ่งการออกกำลังกายกล้ามเนื้อชั้นลึกเนี่ยกับกล้ามเนื้อชั้นตื้นจะต่างกันจะไม่ใช่แบบเกร็งอย่างนี้อย่างเดียวนะครับมันจะมีวิธีการในการฝึกหายใจร่วมไปด้วยอย่างเงี้ยครับจริงๆหลักของการดัดต้นคอของกายภาพนะผมพูดแต่เฉพาะของกายภาพเนาะเราจะใช้ตอนสุดท้ายแค่นั้นที่เห็นว่ามันมีข้อต่อมันล็อกอ่ะเราจะไม่ใช้ตั้งแต่แรกเลยคือมาถึงไม่ใช่จับดัดคอเลยค่อยๆทำอะครับค่อยๆทำไปดูซิว่ากล้ามเนื้อเป็นยังไงถ้ามันตอบสนองดีเราก็ทำที่มันเบาๆก็พอเราแค่นวดทำอัลตราซาวด์ลดอาการปวดถ้ามันดีขึ้นก็พอแล้วไม่ต้องไปทำรุนแรงอะไรแต่ว่าถ้ามันยังเหลือบางส่วนที่ช่วงการเคลื่อนไหวหรือข้อต่อมันยังติดเราก็ไปเปิดล็อกตรงนั้นนิดหน่อยแต่เราจะใช้เป็น visit ท้ายๆนะเราไม่ใช้ visit แรกไม่ใช้ในครั้งแรกเพราะว่าอะไรไม่คุ้มเลยอะครับคืออย่างผมรักษาคนไข้ที่คลินิกอะครับรักษาคนไข้วันหนึ่ง10 คน 15 คนเจอเคสแย่ลงเคสเดียวนี่คือรู้สึกไม่สบายใจทั้งคนไข้ทั้งเราเลยแล้วก็รู้สึกแย่ไปทั้งวันเลยมันไม่ควรจะเป็นแต่ถามว่ามันเกิดขึ้นได้ไหมผมบอกเลยว่ามันเกิดขึ้นได้ในวงการแพทย์มันเกิดขึ้นได้หมดเลยแต่ว่ามันจะต้อง make sense หมายถึงว่าเราจะต้องวางแผนการรักษานะวันนี้เราทำแบบนี้นะคนไข้โอเคไหมเราโอเคไหมแล้วเราก็ทำไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงอันนี้คือมันหลักการรักษาของทางโรงพยาบาลหรือว่าทางคลินิกควรจะต้องเป็นแบบนี้อยู่แล้วครับต้องมี record ตลอดเวลาในการทำอันนี้มันดีไหมทำอันนั้นมันเป็นยังไงนะครับแล้วมันก็ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับคนไข้ก็ต้องให้ความร่วมมือด้วยนี่คือการรักษาเนาะแต่ถ้าอย่างที่เคสที่เป็นอย่างคุณผิงเนี่ยเขาเป็นการนวดผ่อนคลายหรือเปล่าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันต้องไปดูในรายละเอียดพวกนี้เพราะว่าข้อมูลที่ผมเห็นนะที่ผมไปสืบมาหรือไปอ่านมาเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะมากแต่เข้าใจได้ว่ามันจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนี้กับในอดีตที่มีเนี่ยก็มีเกิดขึ้นอยู่ถ้าเป็นคนที่แข็งแรงอย่างผมเนี่ยโอ้โหตัวใหญ่ขนาดนี้จะนวดกี่ทีเนี่ยคงจะเจ็บยากนะแต่ว่าถ้าเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆอันนี้ต้องระวังอันนี้ก็ต้องแตกต่างกันแรงกดก็ต้องแตกต่างกันไม่ใช่ฉันนวดแบบนี้ฉันก็จะนวดแบบนี้ไปตลอดดังนั้นใครที่เรียนนวดมาก็ต้องมีการประเมินด้วยนะครับนอกเหนือจากการประเมินเรื่องของตัวนี้แล้วก็ยังต้องประเมินเรื่องของสัญญาณต่างๆที่อาจจะทำให้คนไข้แย่ลงได้เช่นวันนั้นคนไข้ความดันสูงไหมวันนั้นคนไข้มีไข้ไหมโอ้หลายอย่างเลยนะครับต้องประเมินดูก่อนเนาะมีโรคประจำตัวอะไรต้องมีเส้นประสาทมีปัญหาไหมพวกนี้คือระวังทั้งหมดเลยไม่งั้นเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นได้เนาะต้องระวังดีๆเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังว่าคนไข้มาทำกายภาพที่คลินิกปวดต้นคอปวดท้ายทอยปวดท้ายทอยตรงนี้คนไข้บอกบ่นปวดท้ายทอยไม่ได้นอนมา2คืนอายุประมาณแค่50ต้นๆนะครับเป็นผู้ชายดื่มเหล้าดื่มแอลกอฮอล์จัดนะครับไม่รู้สูบบุหรี่ไหมว่ายังซักประวัติกันไม่หมดแต่วัดความดันได้200กว่าให้นอนพักอยู่ประมาณ10นาทีวัดใหม่ก็ยัง 190 200 อยู่เลยบอกให้ไปหาหมอเพราะว่าความดันน่าจะสูงมาเลยทำให้ปวดท้ายทอยไม่ได้รักษาอะไรเพราะว่าถ้ารักษาเนี่ยเกิดเป็นอัมพาตขึ้นมาคาเตียงนี่คือไม่คุ้มเหมือนกันแล้วก็ส่งไปไม่รู้ว่าไปหาหมอไหม <laughs> แต่ส่วนใหญ่ไม่ไปก็ไปนวดต่อเนี่ยจะเกิดแบบนี้คือคนไข้บางคนเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาเนาะจริงๆแล้วคือเราควรจะต้องดูแลสุขภาพด้วยตัวเองอะครับอันนี้มันเป็นเรื่องส่วนบุคคลดังนั้นไอการรักษาของเราอะเราต้องระวังตัวเนาะเดี๋ยวนี้ยิ่งเป็นอะไรที่มีเรื่องกฎหมายเข้ามาด้วยดังนั้นเวลาเราจะทำอะไรแต่ละอย่างควรจะต้อง record ไว้นะครับแม้กระทั่งหมอนวดเองก็ตามก็ควรจะต้องจดไว้อะว่าเอ้ยเราวัดความดันแล้วนะคุณความดันอยู่ปกติเรารักษาได้อะไรแบบนี้ครับคือจะต้องระวังผมยกตัวอย่างให้ดูอีกกรณีหนึ่งยกตัวอย่างเช่นในโรงพยาบาลจะผ่าตัดเงี้ยคุณหมอก็ต้องมาอธิบายว่าผลแทรกซ้อนมันมีอะไรนะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างนะคนไข้ยินยอมนะเซ็นก่อนอย่างนี้นะครับขนาดเซ็นแบบนี้แล้วสุดท้ายถ้ามัน fail มาก็ยังต้องมาเคลียร์กันแบบเยอะมากเลยดังนั้นการที่เราจะทำหัตถการอะไรเนี่ยแนะนำเลยว่า record จดไว้ด้วยว่าทำอะไรเนาะอย่างคลินิกเนี่ยเขามีอยู่แล้วมีปัญหาแต่ว่าร้านนวดหรืออะไรเงี้ยจริงๆเราก็ควรจะหามาเก็บไว้บ้างเนาะเพราะว่าถ้าเผื่อมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เขาก็ต้องมาถามหาอยู่แล้วว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงมันแบบไหนเราได้ทำ record อะไรไว้บ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยครับพวกนี้มันก็เป็นสิ่งที่เราต้องระวังมากขึ้นแล้วยิ่งคลินิกเองก็ต้องระวังแล้วก็การเลือกเทคนิคนะแม้กระทั่งหมอนวดเองหรือนักกายภาพหรืออะไรก็ตามการเลือกเทคนิคในการรักษาคนไข้อะตัวอย่างเช่นการจัดกระดูกต้นคอเนี่ยถามว่ามันจำเป็นจะต้องจัดไหมจริงๆไปดูงานวิจัยย้อนหลังเลยนะการจัดกระดูกกับการนวดเบาๆเนี่ยผลไม่ได้แตกต่างกันแต่แค่ความพึงพอใจต่างกันเท่านั้นเองการออกกำลังกายมันจะดีที่สุดแต่คนไข้ส่วนใหญ่ไม่ชอบออกกำลังกายใช่ไหมแต่ว่าถ้าเผื่อเราสามารถที่จะโน้มน้าวให้คนไข้เขาออกกำลังกายได้เช่นอาจจะพูดให้เขารู้สึกว่ามันดีดีจริงนะหรือมันช่วยได้จริงนะหรือให้เขาลองทำดูหรือพาเขาทำดูแล้วมันดีขึ้นเนี่ยมันก็จะมีประโยชน์มากกว่าอีกอันนึงที่ผมจะสอนนักกายภาพตลอดเลยว่าคือคุณจะต้องไปติดตามดูว่าเคสที่คุณรักษาอาการมันดีขึ้นไหมเราจะได้รู้ไงว่าคนไข้เขาดีขึ้นไหมแล้วเราจะได้รู้ว่าอ๋อเทคนิคนี้เหมาะกับคนไข้แบบนี้คนไข้แบบนี้เราก็จะเลือกเทคนิคได้ถูกต้องอะไรเงี้ยครับดังนั้นไม่ต้องกลัวถ้าเราทำถูกต้องแล้วไม่ต้องกลัวนะครับแค่ขอให้ประเมินก่อนและหลังการรักษาเนี่ยจะช่วยทำให้เรามั่นใจมากยิ่งขึ้นด้วยเนาะผมเสริมอีกนิดนึงการออกกำลังกายจริงๆมันจะมีอยู่3อย่างนะยืดกล้ามเนื้อใช่ไหมเพิ่มความแข็งแรงแล้วก็เพิ่มความทนทานยืดกล้ามเนื้อเรารู้อยู่แล้วผมสอนบ่อยเพิ่มความแข็งแรงสอนบ้างเช่นแพงเช่นอะไรอย่างเงี้ยนะแต่คนไม่ค่อยชอบนะแล้วก็อีกอันนึงเพิ่มความทนทานคือการแบบให้หัวใจมันทำงานดีคือถ้าคุณอยากอายุยืนยาวอ่ะแข็งแรงไม่อยากปวดบ่อยๆไม่อยากมีโรคประจำตัวต้องทำให้มันครบ3อย่างแต่ถ้าเราแบบว่าไม่อยากปวดเมื่อยเราก็ทำ2อย่างก็คือพวกยืดเหยียดกล้ามเนื้อให้มันยืดหยุ่นดีแล้วก็เพิ่มความแข็งแรงเข้ามาหน่อยก็จะไม่ปวดเมื่อยละแล้วมันจะช่วยลดอาการปวดเราได้ดีแล้วก็จะอายุยืนยาวเราก็จะเขาเรียกว่ามีกิจกรรมทางร่างกายที่ดีแล้วก็จะมีคำถามอีกคำถามหนึ่งที่เจอบ่อยเลยทำงานบ้านเนี่ยมันเหมือนออกกำลังกายไหมอันนี้บอกเลยว่าเหมือนนะเหมือนแต่ว่ามันได้แค่อย่างเดียวเช่นงานบ้านมันเป็นลักษณะที่เราก้ม ทำงานอยู่ในท่าเดิมตลอดเวลาไอ้ตรงที่เราทำอยู่ในท่าเดิมไอ้ตรงท่ากล้ามเนื้อมัดเดิมๆอ่ะมันก็จะแข็งแรงขึ้นนึกออกไหมแต่ไอ้กล้ามเนื้อที่ไม่ได้ทำเลยอ่ะมันก็จะถูกยืดแล้วก็จะอ่อนแรงลงประเด็นที่2มันได้ความยืดหยุ่นไหมความยืดหยุ่นก็ไม่ได้เพราะว่ามันถูกยืดอยู่ด้านเดียวต้องทำให้ครบ3ส่วนก็คือมียืดเหยียดให้ครบทุกด้านเราชอบก้มใช่ไหมสุดท้ายเราก็ต้องมายืดคอให้มันเงยบ้างเราอยู่ในท่าก้มอย่างเดียวเราทำแต่ด้านหน้าอย่างเดียวเราก็ต้องไปออกกำลังกายด้านหลังให้มันแข็งแรงบ้างเรายืนทำงานตลอดทั้งวันเราก็ต้องไปเดินออกกำลังกายให้หัวใจเราสูบฉีดให้มันดีบ้างแค่นั้นเองออกกำลังกายไม่ต้องทำทุกวันอย่างน้อย 3-5 วันต่อสัปดาห์ชีวิตเราก็จะยืนยาวแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับญาติของคุณผิงด้วยนะครับก็ขอให้เป็นเคสสุดท้ายเนาะแล้วก็เชื่อว่าคนที่ติดตามช่องของผมอยู่เนี่ยมีทั้งคนที่เป็นคนไข้เองแล้วก็เป็นคนรักษาด้วยนะผมก็เชื่อว่าเดี๋ยวอย่างน้อยๆเนี่ยเวลาเทคนิคการรักษาหรืออะไรก็ตามเนี่ยผมอยากให้ไปเน้นเรื่องของการประเมินให้มากขึ้นนะครับเราจะได้ระมัดระวังตัวเราเองนั่นแหละแล้วก็ตัวคนไข้ด้วยนะครับเขาจะได้ไม่บาดเจ็บนะครับผมเองเนี่ยผมยังทำคนไข้เคยบาดเจ็บเลยผมต้องยอมรับเลยว่าเคยไหมเคยแต่ว่าไม่ต้องกลัวเราจะต้องคุยกับคนไข้แล้วเราก็ต้องยอมรับไปว่ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้จากอะไรนะครับมันจะต้องตรงไปตรงมาแล้วก็เราต้องดูแลเขาจนจบนะเท่านั้นเองนะครับมันไม่ใช่ว่าพอเราทำผิดเราคนไข้บาดเจ็บเราจะทิ้งคนไข้เลยไม่สนใจไม่ใช่นะครับควรจะต้องรีบไปดูแลรีบไปรักษาแก้ไขจริงๆเรารักษาแก้ไขได้นะถึงแม้ว่าเรารักษาไม่ได้เราก็พาไปหาหมอได้เนาะพาไปทำกายภาพได้ถูกไหมดังนั้นอย่าทิ้งคนไข้นะครับแล้วก็พยายามติดตามดูแลโอเคเดี๋ยวไปเชียร์ฟุตบอลต่อผมเป็นแฟนอาร์เซนอลนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ เขาบอกว่าผมหน้าผอมเหรอไม่ใช่มันเป็นแอปเดี๋ยวผมทำให้ดูเดี๋ยวทำให้ดูนี่ผมว่ามันบีบหน้าผมอะดูนะดูนะอ้วนยัง นี่อ้วนมากเลยเดี๋ยวผมจะรีวิวอะไรให้ดูนะผ่านไปเดือนนี้เดี๋ยวผมจะมีการเปลี่ยนแปลงไว้เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังรอติดตามแล้วกันนะครับว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ยไปวางแผนไว้ละ